โอ้ปลาพุบไปนู่น ปลาปลาครับปลา โอ้ปลามันอยู่ตรง โพรงนี่นะครับ วิ่งไปนู่นพุดเลยอ่ะ โอ้เดี๋ยวตามไปดู นกนก นกนกนก เฮ้ยดูเสียงค่ายเสียง เสียงเจ้ากระรอก แต่ไม่เห็นตัว ดูดีๆดิ เพื่อเห็นตัว สแกนหาดิ สแกนหาดีๆดิ เพื่อเห็นตัว แพนกล้องไปดีๆ ดูดีดูดี ที่เห็น ที่เห็น โอ้เห็นกระเลขมงคลนะนี่ เลขของอันที่หนึ่งเด้อนี่ดูเอาเด้อ โอ้ถ้าเสียงนกนั่นนะ เออนกตัวนั้นแหละที่ร้องอ่ะ เออใช่ใช่ใช่ ก็เห็นเจ้าตัวเดียว ที่ร้องอยู่ นก นกโพลดกหรือเปล่า เห็นไหมครับ อืม อืม แม่นแม่นแม่น ไม่ใช่เสียงเจ้าอีไหนละ เสียงคล้ายโพลดกนะ อะไรเห็นไหมมาแล้ว มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ บินมาแล้วได้ บินมาแล้ว บินมาแล้วบินมาแล้ว อืมบินมาแล้วบินแล้ว กลับสู่รวงรังนะ พบค่ำยามแลงนะ อ๋อ อืมไป กลับบ้าน กินกาแฟอีกยกก่อน โอ้เราต้องมีกาแฟอย่างน้อยสามยกนะ ยกเช้ายก เมื่อตอนยกเมื่อบ่ายนะสามยก ไม่ใช่มวยนะกินกาแฟนะ สามยกก็แล้วกัน นกเอี่ยงหองปะเลียงปะเลียงอีกแล้ว โอ้มา เผือกนี้ก็ยังหองปะเลียงปะเลียงอยู่ ให้แต่เอียงเอ้ย พอเอาซื้อรางวัลที่หนึ่งไว้แล้วล่ะ หุ้ย เมตตา โอ้นี่นาคานาคา นาคา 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 โอ้นี่เจ้านาคาแล้วนี่ ฮะ นาคา อ๋อเจ้านาคา นาคามานี่มาลูกไหม ฮะฮะนาคาไหม ฮะ เมตตาไปไหนเมตตา มานาคามา มามา มากินอาหารเร็ว นี่เจ้านาคานะ มาดามเพิ่นว่านี่นาคา มานาคามา มามามา หาเรียกจับหน่อยเร็ว นะหานาคาไหม คาไหม อ่ามามาลูกมา จับหน่อยเร็วจับหน่อยมาเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน นาคานาคามามาจับหน่อยมามาลูกมา หานาคามา หาเล่นด้วยกันมา มาดมพิสูจน์กินแล้ว เร็วเขาไม่คุ้นเท่าไหร่ มามาลูกมา มาเร็วเร็ว เขาไม่คุ้นเราเท่าไหร่ ชื่อนาคา นาคา มานะมาลูกมา เจ้านาคา เขาไม่คุ้นเราเท่าไหร่ กล้ากลัวกลัวอยู่ นาคามามาลูกมา มาขอจับหน่อยเร็ว มาจับหน่อยเร็ว มามามาลูกมา มาเร็วเร็ว มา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 นี่นี่ มาเร็วเขากลัว เขาเขากล้ากล้ากลัวกลัวอยู่ กล้ากล้ากลัวกลัวนะลูกนะ กล้ากลัวกลัวไหม เขาไปแล้ว กล้ากลัวกลัว ไม่เหมือนไอ้ สมอนแคท กับไอ้บัดดี้ ไม่เหมือนบัดดี้ นั้นไม่กลัว อ่า แปะยิ้มโอ้สงกรานต์ แปะก็ยังยิ้มนะ ไม่ว่าเทศกาลไหนแปะยิ้มตลอด เห็นไหมครับ อ๋อยิ้มรับโชคสงกรานต์นะนี่ แปะเป็นยิ้มให้รับโชควันสงกรานต์ เป็นเอาเงินเอาทองมาให้เด้อดู